ครับแป๊บนึงนะ นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ภาคอะไรก็ได้หลายเวอร์ชันเลยทีเดียวเชียวครับ ฮะเสียงผมอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับครั้งแรกครับคุณเปิด เว็บนี้นะผมให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับ เปิดมาครับ After not นะฮะ การ sign up ครับ ตามด้วยอีเมลของคุณใส่เข้าไปครับ อีเมลอะไรก็ได้ฮะ แต่ต้องมีแอดนะครับ แล้วก็นี้นะผมก็ใส่ไปอย่างนี้เลย นะครับ แล้วทีนี้นะ username ก็ใส่แล้วแต่คุณนะครับ password พาสวง password แล้วแต่คุณเลย sign up เข้าไปครับ แล้วก็ให้คุณเปิดอีเมลของคุณขึ้นมานะครับ นะ มันจะส่งมาอย่างนี้นะครับ จะส่งมาอย่างนี้ เออไหนอะ นี่นี่ครับ มันจะส่งมาอย่างนี้ แล้วคุณก็คลิกลิงก์นี้ไปนะครับ มันก็จะเข้ามาให้คุณ นะ ครับผม โอเค อย่างที่สองครับ ให้มาล็อกอินครับ ผมก็ล็อกอินมาแล้วนะ ใช้ตัว เค เค พี ที วี แล้วกันเนาะครับ ใช้เข้าไป แล้วคุณก็ใส่ตามด้วยรหัสของคุณครับ แต่นี่ครับ โอ้ย โอเคครับ กลับมากันต่อ นะ แต่ก่อนมันจะไม่มีคำว่า my server นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันจะมีคำว่า create server กดเข้าไปครับ มันจะ create server ให้มาทันที และตรงนี้มันจะไม่ใช่ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับ มันจะเป็นภาคใหม่ล่าสุดนะฮะ ก็คือ หนึ่งจุดแปดจุดสี่ นะครับ แล้วมาถึงการตั้งค่าครับ หนึ่งครับ สล็อตคือผู้ที่สามารถเข้าไปเล่นได้ สี่ player ครับ ผมตั้งไว้แค่นี้ Village Village No อะไรไม่รู้ครับ ให้ปรับเป็น yes นะครับ Target ให้ปรับเป็นตัวนี้นะฮะ Game Mode แล้วแต่คุณครับ นี่ครับ จุดสำคัญก็คือตัวนี้ครับ MOTD นี่ก็คือ สิ่งที่เราต้องใส่เข้าไปครับ ถ้าไม่ใส่คุณอาจ คุณ ไม่ไม่ได้นะครับ เล่นไม่ได้นะ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะ ลองมาแล้วนะฮะ ไม่ได้ครับ ตัวอันนี้ก็เป็นเลือกโหมดนะครับ คุณจะเอา easy normal hard หรือไม่กับคุณนะฮะ ผมปรับ easy ไว้ก่อนละกันเนาะ พี่พี่ตีกันได้ไหม เพื่อนของคุณจะตีกันได้ไหม yes หรือ no แล้วแต่คุณนะครับ command block แนะนำ เอ้ย ไม่ใช่แนะนำสิ แล้วแต่คุณเลยนะฮะ แล้วบินเนี่ยจะบินได้ไหมครับ ก็บินได้นะครับ Animal ก็เป็นพวกสัตว์ Monster ก็รู้กันเอาเองนะครับ Monster ก็เป็นพวกสัตว์ประหลาดนะนี่ครับ เป็นตัวการตั้งค่าเวอร์ชัน คุณเล่นเวอร์ชันอะไรครับ คุณใส่เข้าไปครับ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง install server software in แล้วก็ for plugin นะครับ คุณใส่เข้าไปครับ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสองจุด r ก็กด install คุณครับ เสร็จแล้วครับ แล้วทีนี้เรื่องตัวนี้นะครับ mod pack อย่าไปอย่าไปสนใจมันครับ อย่าไปกด install เด็ดขาดนะฮะ แล้ว whitelist ครับ สิ่งที่สำคัญเลยสำหรับคุณคือใส่ชื่อเพื่อนคุณเข้าไปครับ นะ สมมติว่าผมรู้ชื่อเพื่อนผมใช่ไหมล่ะ ผมก็ใส่ชื่อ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 เพื่อนผมเข้าไปนะครับ ถามว่าทำไมต้องใส่อ่ะ เอ้า ถ้าเพื่อนคุณเข้าไปเล่น และทีนี้เสียง เอ้ย ไม่ใช่ เพื่อนคุณจะเข้าไม่ได้นะครับ ต้องเป็นชื่อที่อยู่ใน เอ่อ ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้าได้ มันจะตรวจจับทันที โอ พี เอส ก็รู้กันอยู่เองนะครับ แล้วมาอยู่ที่ปุ่มทางด้านขวานี้บ้างนะครับ Action ก็คือ Start กดเริ่มเซิร์ฟเวอร์ อ่ะ กดไป จะไม่สนใจบ้างครับ ครั้งเดียวติด โอ้แม่เจ้า โอเคครับ สำหรับดาวน์โหลดนี้ก็คือ มันจะดาวน์โหลดไฟล์ที่คุณ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นไฟล์ map นะฮะ โดดาวน์โหลดมา backup ไว้นะครับ แล้ว new new กับดาวน์โหลด อัปโหลดนี่ก็คือ <coughs> มันจะสามารถ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อัปโหลดไฟล์ที่เป็นนามสกุลที่เป็น แซด ไอ พี นะครับ หรือว่าเป็น map อะไรก็ได้นะ มันจะ Open ให้เองนะครับ นานอยู่เหมือนกันนะครับ New ก็จะมี seed ให้ใส่ก็แค่นั้นแหละครับ แล้วก็ Restore Backup ก็คือกดปุ่มนี้ครับ มันจะเข้าไปในตัวที่เราดาวน์โหลดมา แล้วก็เลือกที่เราดาวน์โหลดมาที่เป็นไฟล์นะครับ ที่มันลงมา อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเคครับ แล้วมาผมจะมาสอนวิธีดูประสิทธิภาพของเซิร์ฟเวอร์นะฮะ อุ้ย ครับ เพราะอันนี้ผมใช้ดาวน์โหลดมาจาก เอส เค วี นะฮะ เพราะยังไม่มีตังค์ซื้ออันนั้นนะครับ ไอ ดีแท้นะ ยังไม่มีตังค์นะครับ รอสักแป๊บนึงนะครับ ดูสภาพเซิร์ฟเวอร์ครับ นี่ฮะ ถ้าคุณไม่ใส่นี่เล่นไม่ได้นะครับผม อ่ะ เห็นไหม ปึ๊บ ผมมาละ ดูจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ แรงมากนะฮะ แรงจริงนะครับ ผมแรงมาก แต่นี้ผมก็อัปโหลดแบบเป็น Skyblock หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะฮะ ผมอัปโหลดไปนะฮะ ก็มันอาจจะแหลก นี่ละ มันเป็น มันก็แหลกธรรมดามันแล้วนะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบล็อกเลยอะ โอ้ โอเค ก็พอใช้ได้เลยนะครับ เซิร์ฟ ตัวเซิร์ฟเวอร์มันความแรงโอเคเลยนะฮะ สำหรับคนที่อยากเปิดจริงๆนะครับ <coughs> ก็แนะนำให้ไปเปิดโคโลเอานะฮะ เพราะว่ามันมีเวลาจำกัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะออกให้ดูเวลามันนะครับ เวลาของมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ will be stop in อย่างนี้นะฮะ สมมตินะ ถ้าคุณเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ และคุณกำลังเล่นอยู่ดีๆ คุณกำลังทำภารกิจที่สำคัญมาก คุณอาจจะตายเลยก็ได้นะครับ ไม่รู้ตัวนะ เพราะว่านี่ครับ มันก็จะขึ้นเตือนอย่างนี้นะ นะครับ สิบสอง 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 นะ นี่ครับ ก็โอเคนะครับ มันก็ อืม ไม่ มันก็ไม่คุ้ม มันคุ้มอยู่นะฮะ เพราะว่า แล้วผมมีทริคอย่างหนึ่งครับ ที่จะสอนนะ ไม่ได้สอนหรอก เขาเรียกว่า ผมเพิ่งค้นพบนะครับ เพื่อนยิ่งเข้าเยอะนะฮะ ยิ่งมีเวลาเยอะเพิ่มขึ้น หรือ ไม่เชื่อหรอก ผมลองเล่นกับเพื่อนผมมาแล้วครับ ปกติคุณจำได้ไหม ตอนเปิดเซิร์ฟมา สิบห้า นาทีใช่ไหม ผมเข้าเล่นกับเพื่อน ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ มันเพิ่มไปถึงหก ถ้าเราปรับไปสิบล่ะ เนี่ย ถ้าเราปรับ เพราะอันสูงสุดมีสิบใช่ไหม คุณก็ระดมเพื่อนคนมาเล่นเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันแรงอยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะแหลกอะไรมากนะฮะ แล้วเซิร์ฟเวอร์ฟรีครับ ดีมากนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อุ ไปพร้อมกับความตาย